ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ พลังสนับสนุนอันทรงพลังของราโมปรากฏชัดอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะนี้ ทั้งสองคนที่เป็นจักรพรรดิวิญญาณอยู่แล้วจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เฉินจือเฟิงและซือซือ ซึ่งฐานการฝึกฝนของพวกเขายังไม่ถึงระดับจักรพรรดิวิญญาณ ก็มีพลังไม่น้อยไปกว่าจักรพรรดิวิญญาณที่กำลังเติบโตภายใต้อิทธิพลของเขา มีเสียงคำรามเกิดขึ้นใต้เย่าเหิง เบี่ยงคู่ต่อสู้ระดับราชาวิญญาณอย่างรุนแรงจนเลือดไหลนองทันใดนั้น ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวอันพรั่งพราย ก็ระเบิดออกมาอย่างดุเดือด ทำลายล้างศัตรูที่พยายามจะมุดช่องเพื่อหลบหนีไปทั้งสามคน มาเซียวเถา ยิ่งน่าทึ่งกว่านั้น เธอไม่รู้ว่าใช้วิธีใด เธอขยายปีกนกฟีนิกซ์คู่หนึ่งให้ยาวกว่าสามเมตร ปีกไฟสองปีกเป็นอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เปลวไฟร้อนจะทำร้ายหากมันติด และจะตายหากโดนเบื้องหน้าของเธอยังคงมีคู่ต่อสู้ในระดับราชาวิญญาณอยู่ แต่เธอไม่กล้าเข้าใกล้มากเกินไป ทำได้แค่หลอกล่ออยู่รอบนอกเท่านั้น ตามข่าวกอง หัวหน้าโจรจะเป็นราชาวิญญาณ ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นหนึ่งในสามคนนั้นเมื่อเห็นว่าสถานการณ์โดยรวมคลี่คลายลงแล้วเสี่ยวโจก็โบกมือและกล่าวว่าเอาละไปกันเถอะทุกคน อย่าปล่อยใครไปเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้แข็งแกร่งมากนักผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดถูกขัดขวางโดยศิษย์ในร้านด้านใน และฐานการฝึกฝนที่เหลืออยู่ก็อยู่ในวงแหวนที่สองและสาม และยังมีโจรธรรมดาที่ไม่ใช่วิญญาจารย์อีกด้วย เป้ยเป้ยคำรามและรีบวิ่งออกไป คนอื่นๆก็รีบตามมาอย่างรวดเร็วหวังตง ปล่อยวิญญาณยุทธการต่อโซ่ ผีเสื้อแห่งแสง เขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยและทันทีที่โผล่ขึ้นมา เขาก็ปล่อยแสงของเทพธิดาผีเสื้อแห่งแสงไปยังที่ซึ่งมีโจรอยู่ไกลออกไป แสงสีทองเจิดจ้านับสิบดวงส่องประกายเจิดจ้าภายใต้แสงสีทองที่เพิ่มขึ้น นี่คือทักษะวงแหวนวิญญาณพันปีสำหรับพวกโจรนี้มีน้อยคนนักที่จะมีทักษะวิญญาณพันปีได้ยิ่งไปกว่านั้นทักษะของหวังตงยังมีระบบการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัววีเฮาและกระดูกแขนซ้ายของแสงสีทองที่เพิ่มขึ้นพวกโจรปล่อยพลังวิญญาณเพื่อต่อต้านผู้คนที่ยังคงถูกระเบิดและกรีดร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อหวังตงได้รับชัยชนะความตื่นตระหนกในใจก็ลดลงอย่างมากเป็นไปได้ไหมที่จะโจมตีจากระยะประชิดโดยไม่ทำร้ายผู้อื่น เซลเซลได้ปล่อยกระถางวิญญาณสามชาติออกมาแล้วและกระถางขนาดใหญ่ทั้งสามใบก็ล้อมรอบพวกเขาไว้เพื่อที่จะป้องกันพวกเขาเมื่อเห็นความสำเร็จของหวังตงหัววีเฮาก็อดรู้สึกมีความสุขไม่ได้ท่ามกลางวงแหวนวิญญาณสีขาวสองวงบนร่างกายวงแหวนวิญญาณวงแรกเปล่งประกายระยิบระยับดวงตาสีทองอ่อนของเขาจ้องมองไปยังโจรผู้หนึ่งที่มีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวโจรผู้นั้นดูคล้ายกับเขามากมีวงแหวนวิญญาณหนึ่งวงเป็นสีขาวเช่นเดียวกับเขามาเซลเทาและคนอื่นๆเดินลึกเข้าไปอีกหัววีเฮาและคนอื่นๆเดินตามไปอย่างระมัดระวัง เสี่ยวจูอยู่ข้างนอกและระดับการฝึกฝนสูงสุดข้างในนั้นเป็นเพียงราชาวิญญาณดังนั้นเสี่ยวโจจึงสามารถส่งมอบให้มันกับพวกเขาได้อย่างปลอดภัย พวกเขาก้าวไปทีละก้าวสู่ความลึกจนกระทั่งมาถึงพื้นที่อันกว้างใหญ่ทันใดนั้นเสียงคำรามอันแหลมคมและยาวก็ดังขึ้นมาจากส่วนลึกของถ้ำ ใครกล้าต่อต้านผู้ส่งสารแห่งความตายพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตายและพวกเจ้าทั้งหมดจะกลายเป็นทาสศพของข้า เมื่อได้ยินเสียงนี้พวกโจรไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่กลับถอยกลับอย่างรวดเร็วและทุกคนก็ตัวสั่น ระวังตัวด้วยหัวหวีเฮาถึงกับกระอักเลือดออกมาแต่เขากลับตะโกนเสียงดังเพราะในจิตสำนึกเขาประหลาดใจที่พบว่าศพบนพื้นบวมและแดงขึ้นอย่างรวดเร็ว มีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงคำรามอันรุนแรงดังขึ้นเรื่อยๆในถ้ำและเสียงระเบิดอันน่าสยดสยองก็พุ่งกระจายไปทั่วถ้ำพร้อมกับเนื้อและเลือด เนื่องจากสมาชิกทีมสำรองทั้งเจ็ดคนเพิ่งเข้ามาและพวกเขาอยู่ภายในระยะการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัววีเฮา พวกเขาจึงตอบสนองในตอนแรกด้วยการรีบไปยังสถานที่ที่ไม่มีศพและพวกเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ทว่าศิษย์ทั้งเจ็ดของร้านด้านในที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดและสังหารศัตรูไปจำนวนมากกลับไม่โชคดีนักพวกเขาคือจุดศูนย์กลางของการระเบิดอย่างแท้จริง โชคดีที่หัวหวีเฮาได้เตือนไว้ทุกคนจึงตั้งใจรับในตอนแรกแต่ถึงอย่างนั้นพลังระเบิดศพก็ยังรุนแรงเหลือเกินกระดูกกล้ามเนื้อและเลือดของศพทั้งหมดกลายเป็นอาวุธหลังจากการระเบิดยิ่งตอนที่มีชีวิตแข็งแกร่งมากเท่าใดกลายเป็นศพก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นการระเบิดก็จะรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะราชาวิญญาณที่ถูกไต้เย่าเหิงฉีกเป็นชิ้นๆแม้แต่ตอนที่ระเบิดก็รู้สึกเหมือนภูเขาสั่นสะเทือน การระเบิดกินเวลานานกว่าสิบวินาทีก่อนที่จะค่อยๆสงบลง เราเจ็ดประหลาดแห่งเซอร์ไรเคอร์ในปัจจุบันไม่คาดคิดว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้กลุ่มโจรที่มีเพียงผู้บัญชาการในระดับราชาวิญญาณจะมีทักษะเช่นนี้ได้อย่างไร และพลังของมันนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด เรื่องนี้เกินกว่าที่พวกเขาจะตัดสินได้และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงได้รับบาดเจ็บ รสชาติของศพเป็นยังไงบ้างต่อให้พวกเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนพวกเจ้าก็จะต้องตายต่อหน้าศพที่ระเบิดอย่างต่อเนื่องของข้าฮ่าฮ่าถ้าพวกเจ้าไม่ถูกระเบิดพวกเจ้าก็จะถูกพิษ ขณะนั้นถ้ำทั้งถ้ำเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดอันรุนแรงและความชื้นแทบทุกคนถูกปกคลุมด้วยพลาสมา ศพของโจรหลายร้อยคนที่ถูกสังหารก่อนหน้านี้ต่างก็ระเบิดอย่างรุนแรง การระเบิดศพและการปฏิเสธครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายแก่นักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์เท่านั้น แม้แต่โจรที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ล้มตายเป็นจำนวนมากแต่เห็นได้ชัดว่าโจรเหล่านี้เตรียมพร้อมไว้แล้วบางคนรีบหลบซ่อนตัวอยู่ในแอ่งใต้กำแพงถ้ำและพวกเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือของเหลวที่เกิดขึ้นหลังจากการระเบิดนั้นมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงเทียบเท่ากับกรดเข้มข้น ตั้งแต่เพดานจรดผนังถ้ำเสียงอันเกิดจากการกัดกร่อนยังคงดังไปทั่วทุกหนทุกแห่งศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ไม่เพียงแต่ทำให้ศพระเบิดเท่านั้นแต่ยังทำให้ศพเหล่านั้นมีพิษร้ายแรงอีกด้วยเหมือนช่างโหดร้ายเสียจริง เมื่อศพระเบิดขึ้นหัววีเฮาได้รับการเตือนว่าทุกคนกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องตัวเองแต่เนื่องจากความแตกต่างของความสามารถของวิญญาณยุทธการต่อสู้ผลการป้องกันจึงแตกต่างกันตามธรรมชาติในขณะนี้ ก้อนน้ำแข็งที่เย็นจัดพุ่งเข้ามาจากปากถ้ำอย่างกระทันหันและน้ำแข็งที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็สร้างกำแพงขนาดใหญ่ขึ้นตรงหน้าพวกเขาปิดกั้นการระเบิดของศพเหล่านั้นแต่ทว่า นักเรียนเหล่านั้นได้รับผลกระทบจากเทคนิคระเบิดศพไปแล้วและพวกเขาทั้งหมดก็ถูกเขย่าออกไปล้มลงกับพื้นกระอักเป็นเลือดเห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บถ้าไม่ใช่เพราะน้ำแข็งเย็นเยือกของเสี่ยวโจมาทันเวลาเกรงว่าตอนนี้พวกเขาคงจะตายไปแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนทุกคนที่เป็นศิษย์ลานด้านนอกไม่ได้รับผลกระทบเพราะพวกเขาอยู่บริเวณรอบนอกแต่พวกเขาทั้งหมดก็ตกตะลึงทันใดนั้นร่างหนึ่งในชุดขาวก็เดินเข้ามาอย่างช้าๆทั่วทั้งถ้ำสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแสงสีขาวจ้าสาดส่องไปทั่วทุกซอกทุกมุมของถ้ำเลือดพิษที่กำลังกัดกร่อนก็ระเหยหายไปในพริบตา เสี่ยวจูยกมือขวาขึ้นและดึงไปทางถ้ำด้านหน้าทันใดนั้นก็มีแรงดูดอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขามีร่างหนึ่งขึ้นมาจากหลุมราวกับอากาศเบาบางมันคือชายคนหนึ่งที่ร่างกายปกคลุมไปด้วยชุดคลุมสีดำ ร่างนั้นผอมบางมากแต่กลับมองไม่เห็นรูปร่างชัดเจนมีเพียงวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสามวงและสีม่วงสองวงบนร่างกายของเขา ที่เปล่งประกายออกมาแท้จริงแล้ว เขาเป็นราชาวิญญาณแต่กลับเป็นราชาวิญญาณผู้นี้เอง ที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ทำให้ผู้ชมต้องตกตะลึงเมื่อครู่นี้ เมื่อถูกเซียวโจดูดขึ้นมาเขาก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวอีกครั้ง ดิ้นรนอย่างสิ้นหวังแต่เซียวโจมีฝีมืออยู่ในระดับไหน และเขาจะสู้เซียวโจได้อย่างไร เขาจึงถูกจับไว้ และเสี่ยวจูก็พูดขึ้นว่า พวกเจ้าเห็นนี่ไหม นี่คือการต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตาย การต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตาย ห้ามมีคำว่าใจอ่อนไม่งั้น ไม่เป็นเจ้าก็เป็นศัตรูที่ตาย เสี่ยวจูมองพวกเขาอย่างเย็นชา ในขณะนี้สายตาที่จ้องมองเสี่ยวจูของพวกเขากลับเต็มด้วยความศรัทธา บางคนที่เคยดูถูกเสี่ยวโจ เพราะเสี่ยวโจเป็นอาจารย์คนใหม่และดูเด็กมากก็เปลี่ยนไป ถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวโจเมื่อกี้เกรงว่าพวกเขาคงตายไปแล้ว เสี่ยวโจจับราชาวิญญาณคนนี้ด้วยมือข้างหนึ่ง มีดวงตาที่เย็นชาและพูดว่า คนที่ทำร้ายศิษย์ของโรงเรียนซือไรเคอร์จะต้องตาย เมื่อพูดเช่นนั้นเสี่ยวจูก็ขยับมือทันใดนั้น ราชาวิญญาณก็ระเบิดออกมาเป็นกลุ่มเมฆเลือด ในขณะนี้สายตาของทุกคนกลายเป็นความศรัทธาเพิ่มมากขึ้นทันใดนั้น ราชาวิญญาณก็ปรากฏตัวขึ้น วงแหวนวิญญาณสีม่วงวงที่ห้าบนร่างของเขาเปล่งประกายขึ้นอย่างกระทันหัน ร่างทั้งร่างกลายเป็นกลุ่มควัน เขาไม่ได้รีบหนีไปแต่พุ่งเข้าหาหัวหวีเห้าราวกับสายฟ้า แม้ว่าหัวหวีเห้าจะมีการตรวจจับทางจิตแต่ความเร็วของคู่ต่อสู้นั้น เร็วมากจนเขาไม่มีเวลาตอบโต้ทันใดนั้น เขารู้สึกว่าโลกกำลังหมุนติ้วและเสียงคำรามของเสี่ยวจูก็ดังขึ้น เท้าที่ว่างเปล่าจมลงทันที เสี่ยวจูก้าวลงสู่พื้นเพียงก้าวเดียวทันใดนั้น แผ่นหินที่คว่ำลงก็แตกละเอียด แต่เขาไม่กล้าปล่อยพลังวิญญาณออกมามากเกินไป เกรงว่าจะทำร้ายหัวหวีเฮาที่อยู่ข้างล่าง นี่มันช่างล่าช้าเหลือเกิน อย่างที่เรียกกันว่าถ้ำกระต่ายสามถ้ำเห็นได้ชัดว่า หัวหน้าที่แท้จริงของกลุ่มโจรหัตถ์มรณะก็คือคนคนนี้นี่เอง ในขณะนี้น้ำแข็งที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งออกมาทำให้มันแข็งตัวอยู่ตรงหน้าหัวหวีเฮาโดยตรง ราชาวิญญาณงั้นเหรอ เจ้ากล้าทำร้ายผู้คนต่อหน้าข้าเชียวงั้นเหรอ เสี่ยวโจมองเขาอย่างเย็นชา ด้วยการขยับนิ้วเบาๆของเสี่ยวโจ ราชาวิญญาณคนนี้ก็แตกเป็นน้ำแข็งทันที เสี่ยวโจมาที่ด้านข้างของหัวหวีเฮาและพูดว่า ศิษย์ในร้านด้านในได้รับบาดเจ็บ เจ้าต้องเตรียมตัวไว้แล้ว จากนั้นพวกเราจะไปที่ค่ายทหารตะวันตกเฉียงเหนือ หลังจากพักผ่อนสักครู่ เราจะรีบไปที่เมืองชิงหลัวทันที เออใครโถอดไม่ได้ที่จะถามว่าอาจารย์เฉินเหลิน คราวนี้พวกเราจะต้องลงแข่งขันจริงๆงั้นเหรอ คำถามนี้ยังคงเป็นคำถามที่คนทั้งเจ็ดคนในร้านด้านนอก กังวลมากที่สุดหวังตง ก็ปล่อยหัวหวีเห้าและมองเสี่ยวจูด้วยกัน เสี่ยวจูยิ้มอย่างขมขื่นแล้วพูดขึ้นว่า คงจะต้องเป็นอย่างนั้น การแข่งขันระหว่างสถาบันวิญญาจารย์ระดับสูงแห่งทวีปนั้น มีการแข่งขันที่ยาวนานมาก และจะกินเวลาถึงหนึ่งเดือน มาเซียวเถา กับเย่าเหิง และหลิงรั่วเฉินจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือน กว่าจะฟื้นตัวเต็มที่ตอนนี้เราจะต้องเล่นในนามของโรงเรียนก่อน หัวหวีเฮาพูดว่าท่านอาจารย์ พวกเราจะทำได้หรือไม่ ในเวลานี้เสี่ยวโจมองไปที่หัวหวีเฮาก่อนแล้วพูดว่า เจ้าเป็นศิษย์ของข้า อย่าลืมสิ เพียงพูดคำคำนี้หัวหวีเฮาก็รู้สึกมั่นใจขึ้น เสี่ยวโจเป็นใคร เสี่ยวโจคือหนึ่งในแปดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ในสมัยนั้น มีพลังเหนือชั้นอันไร้เทียมทาน หากศิษย์ของเขาทำมาได้แล้วใครเล่าจะทำได้ในโรงเรียนซือไหลเคอร์ หัวหวีเฮาก็มีวงแหวนวิญญาณล้านปี วงแหวนวิญญาณแสนปีและวงแหวนวิญญาณพันปี แค่นี้ก็ยังไม่พออีกงั้นเหรอ เขาเก่งว่าถ้าแค่นี้ไม่พอ ใครเล่าจะทำได้ การเล่นในนามของโรงเรียนซือไหลเคอร์มันไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเป็นตัวแทนของความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เหตุผลที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับขนานนามว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่ก็เพราะได้ฝึกฝนผู้มีความสามารถโดดเด่นมากมาย จะสะท้อนความแข็งแกร่งของโรงเรียนได้อย่างไร หากไม่มีการต่อสู้ระหว่างสถาบันวิญญาจารย์ระดับสูง และนี่ก็คือเวทีที่ดีที่สุด โรงเรียนซูไรเคอร์ไม่รู้เลยว่าตนเองได้ครอบครองแชมเปี้ยนมากี่คนแล้วสำหรับโรงเรียนอื่นๆ มักจะแค่แข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งที่สอง ก่อนที่โรงเรียนตะวันจันทราจะปรากฏตัวขึ้น ในจักรวรรดิตะวันจันทรา โรงเรียนซือไรเคอร์ยังไม่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเลย แต่ทว่าในการแข่งขันครั้งนี้ ความกดดันนี้ตกมาอยู่ที่มานั่งสำรอง ของเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ศิษย์ลานด้านนอกของโรงเรียนซือไรเคอร์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และคนเล็กสุดอายุเพียง สิบสอง ปีนั่นก็คือ หวังตง วาหวีเฮาและเซลเซล พวกเขาคงจะนึกภาพออกว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ